สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมการทำงานของเราในแต่ละหนึ่งงานครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไร เริ่มกันตั้งแต่เดินทางออกจากบ้านเลยครับ ก่อนที่จะออกเดินทางก็รอน้องๆคนงานมาครบครับ น้องๆมาครบก็ออกเดินทางกันเลยครับ ส่วนรถบรรทุกของเราจะใช้เป็นรถ6ล้อจำนวน2คันครับ คันหนึ่งบรรทุกเวที คันหนึ่งบรรทุกเครื่องเสียงแสงสีครับ ระหว่างเดินทางเราก็แวะเติมน้ำมัน แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มให้น้องๆครับ เดี๋ยวได้เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานกันแล้วครับ งานวันนี้ที่เรามาเป็นงานบวชครับ ซึ่งในงานของวันนี้ครับเจ้าภาพเลือกใช้สถานที่โรงเรียนครับเป็นสถานที่จัดงานในวันนี้ครับ เมื่อมาถึงหน้างานครับรถจอดแล้วก็จะลงดูสถานที่ครับ ว่าสถานที่กินเลี้ยงเป็นแบบไหน เวทีเราต้องหันหน้าไปทางไหน เมื่อทำการคุยกับเจ้าภาพเข้าใจแล้ว ทางเราก็ทำการนำอุปกรณ์ลงรถครับ เพื่อทำการติดตั้งกันต่อครับ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างและโล่งครับ น้องๆก็ทำงานกันเต็มที่ครับ ไม่ค่อยพักกันเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นโครงสร้างกันได้ประมาณ 30% แล้วครับ ตอนนี้เมื่อขึ้นโครงสร้างหลังคาเสร็จ เราก็ทำการใส่ผ้าใบกันเลยครับ เมื่อนำผ้าใบใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็แบ่งคนงานออกเป็น2ส่วนครับ ส่วนที่1ครับ ช่วยกัน set up ติดตั้งระบบไฟครับผม อีกส่วนหนึ่งครับก็มาช่วยกัน set up ติดตั้งระบบเสียงครับ เพื่อการทำงานที่ไวขึ้นครับ เมื่อ set up ระบบแสงสีเสียงเสร็จแล้ว เราก็มา set up stage หรือเวทีกันต่อเลยครับ เมื่อลงพื้นเวทีกันเสร็จ เราก็นำอุปกรณ์ที่ใช้บนเวทีขึ้นบนเวทีจัดเรียงเข้าที่เรียบร้อยครับ เมื่อนักดนตรีมาพร้อมติดตั้งอุปกรณ์เครื่องดนตรีกันเสร็จ แล้วก็ทำการ sound check กันเลยครับ
ตอนนี้ครับเป็นการ sound check ครับผมวงดนตรีเอกเนกจากพิจิตรครับ พร้อมหนึ่งครับ
เหนื่อยมามากอันลองอยู่เงียบๆอยู่ดูบ้างแล้วไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไฟหน้าหน่อยไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า คนมากแล้วพอจะเชิญเขา ก็ทำยากก็ตามที่เคยตั้งใจ ของหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ กับเธอและดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคือเพลงแรงลงไป ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำด้วยแรงแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีแต่เป็นเสียงเพลงในใจ
ของมันไม่ถึง เดี๋ยวย้อนกลับไปหัว ขาไม้อยู่ข้างบนนะพี่ อยู่
ดู
เอามาให้หน่อย
นั่นน่ะดึงเอาเลยนะ
เอาอย่างกู จะเท่สักหน่อย มาเลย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  แล้วเงียบเลิกอู้แล้ว อุ้ยพี่เพชร ว่า โอ้ โคตรทะลึ่งอ่ะ มีคนกล้าทำคนเดียวอย่างเงี้ย มีคนเปิด